โครงงานสร้างวิถีจิตอาสาพาครอบครัวอบอุ่นหนุนชุมชนเข้มแข็งพุทธชยันตีเฉลิมราชค่ะ
ปัญหาที่เราต้องการแก้ไขห้องน้ำของโรงเรียนสกปรกมากมาก
ห้องนี้ก็แปลว่าน้ำไม่ไหล
ให้เขาลงมาเลยเช็คหมดเลย ต้องคอยบอกเลยนะ
ค่ะแล้วน้ำเวลาเราเปิดใส่แล้วคะน้ำมันซึมออกหมดอ่างเลยค่ะ
สาวใสวัยสวยช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมเด็กประถมก็ทำได้
นะครับเขียนบันทึกข้อความมาเลยผลจากการดำเนินงานขององค์การมีปัญหาดังนี้ ไปตรวจแล้วห้องน้ำห้องป.1 เป็นอย่างนี้ ห้องป.2 เป็นแบบไหนว่าเลยนะป.3 น้ำเก็บน้ำไม่อยู่ว่าเลยนะ ให้เขียนรายละเอียดมา
นี่นะคะคือห้องน้ำที่ก่อนที่เราจะทำนะคะ สกปรกมากมากค่ะ และจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ ห้องน้ำที่สกปรกนะคะเพราะเด็กนักเรียนขาดจิตสำนึกขาดจิตอาสาในการดูแลความสะอาดห้องน้ำค่ะ
แก้ปัญหาสายยางค่ะ
แก้ปัญหาอะไร
พวกเรากำลังแก้ปัญหาสายยางแตกค่ะ
วันนี้น้ำยาอเนกประสงค์เราเสร็จแล้วค่ะ
เย้ น้ำยาอเนกประสงค์ล้างแล้วจะสะอาดนะคะ น้ำยาอเนกประสงค์ที่พวกเราทำขึ้นเองนะคะ ล้างห้องน้ำได้สะอาดสะอาดเลยค่ะ พวกเรามีแกนนำทั้งหมด 12 คน ขยายเครือข่ายได้ 120 คนค่ะ ดูแลเช้ากลางวันเย็นสะอาดสะอาดค่ะ
ห้องน้ำของก็ ตอนนี้ก็สะอาดมากแล้วค่ะแต่พวกเราก็จะทำต่อไปให้มันสะอาดยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากพวกเราจะทำความสะอาดห้องน้ำที่โรงเรียนและที่บ้านแล้ว พวกเรายังมาทำความสะอาดห้องน้ำที่วัดด้วยค่ะ
สรุปการประชุมนะคะ วันนี้เราก็ได้ไปล้างห้องน้ำที่โรงเรียนและที่วัดนะคะ แล้วห้องน้ำที่โรงเรียนและที่วัดที่เราล้างนะคะ ก็สะอาดสะอาด และก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ช่วยกันทำความสะอาดห้องน้ำ ทุกสถานที่ที่เราไปอะค่ะ ขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ